สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับ ที่ช่องละน้อยลำเพลิน Official นะครับเมื่อนี้พิกัดอยู่วัด แม่ย่าซอมนะครับ โอ้ยไปได้แท้ ว่าแม่นรถเหยียบกันไม่ใช่แม่นคนหุ่มดารา เขาหุ่มดารานะทุกคน โอ้ หุ่มดาราหุ่มดารา ว่าแม่นนั่น โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาเป็นจั่งซี้ <laughs> นี่ครับ โอ้ย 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 อ๋อเขาไปรำถวายกัน อันนี้มีรำถวายนะครับ เดินหาเต็นท์ตัวเองก่อน
ไปละบนะ
โอ้ยเดินหาเต็นท์ตัวเองก่อนพะนะพี่พี่ มีเต็นท์แล้ว โอ้ย แนว ผู้เฒ่ายามมื้อแลงเบิ่งหนังยามมื้อแลงพู้นน่ะ กินกาแฟเบิ่งหนังยามมื้อแลงกับขนมปัง ให้มันอยู่บ้านก็สิเบิ่งหนังแล้วเบิ่งหนังแลงแล้วก็สิเข้านอน
เอา กินข้าวแล้วก็เบิ่งหนังก็กินกาแฟพร้อมเบิ่งหนังพร้อม
เออ ได้อะไรกินแม่
เดี๋ยว ไม่มีอะไรกินข้างนอกก็ไม่มีอะไรมีแต่ลูกชิ้นลูก
ไม่อะไรเหรอ
กินพอแล้วไป
แต่ลูกชิ้นงานใหญ่ๆไม่แต่ลูกชิ้นเลยเหรอ อ๋อ เกือบไม่ได้มากับเพื่อน
ไปหยัง
ลืมตั้งนาฬิกาปลุก
รีสอร์ทบ่
เออ
เอา
ไอ้วัดได้มาปลุกเอา
เอา
ปกติจะออกมาก่อนแกไง
อืม
ปกติจะปลุกแล้วก็ออกมาก่อนแก เมื่อตั้งใจว่าสิออกมานี่ประมาณ4 โมง5 โมงแลง
อืม
เลยบัดนี้
เอาจับไปนอน
เทิงเราเมื่อยนำแหม
เมื่อยเมื่อยสะสมลูก
ขับรถแหมเทิงไข้นำหั้นล่ะกินยาแล้วมันก็เลยไปเลยจั่งซี้นะฮะ
ยาไป คนไข้หลายเด้ออากาศเปลี่ยน
แม่น ถ้าอากาศจั่งซี้แล้วเป็นจั่งซี้โลดจั่งว่า
เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเนี่ย
แม่น เกือบแม่นบ่ได้ลำนำหมู่พี่น้อง โน้ต เจอตัวหรือยัง เดี๋ยวคืนนี้พี่จะออนใหม่นะ อะไรอ่ะ
หมด หวยหมด
อ๋อมดมันร้อนเหรอทาแป้งเย็นให้มันเหรอ
ใช่ค่ะ โอ้ ขานี่ลายหมดแล้ว หรือมันลายแล้วพี่กินข้าวยัง
ยังเลยไปกินข้าวปะ
นี่นะซื้อมาแล้วนี่
ซื้ออะไร โอ้ย แป้งมันฝุ่นเข้าหมดแล้วมั้ง
สวัสดีค่ะซอกินข้าวค่ะ
มันก็เฮ็ดให้กูตื่นเต้นจังเทื่อแหน่อีสี พ่อให้มีคนสน
แม่
พ่อมีคนสนใจสูแหน่
กินข้าว เฮ็ดจังได๋คือตื่นเต้นเนาะ
ปลอมแห้ง มันปลอมเกินไป
เราชอบวิวตื่นเต้น
มันก็ซักบ่ได้บ่ ลมบ้าหมู แบบฟีลบ้าหมูขึ้นแหม
อีถึงล่องโดดว่าที่หลังมันสิตื่นเต้นว่ามึงโดดขามาหลอกนี่ โอ้ย คุณแม่มองไปคือว่าไป
มันมาไปเลยบอก
ว่าได้
กูสิเตียเด้
ข้าวกินข้าว
ตำบักหุ่งร้านไหนเป็นตาแซ่บโซ
ร้านท่านนี่ยาย
อ่ะ
ปลาแดกนัว
เลิศ ก็แม่นกูบ่ได้มาอีห่ามึงเอ้ยกูเริ่มตั้งนาฬิกาปลุกบ่ได้บ่ก็แม่นมันปลุกกูบ่ตื่นบ่กูเมื่อยเนาะ กินยาไปก็นอนยากูที่แรกกูตั้งใจว่าสิเข้ามาทำบุญ ตั้งใจว่าสิเข้ามา4 โมงแลง
แม่จะเบิ่ง20 บาท
ไม่
ไก่20 บาทเนี่ย
เจ้าคือบ่ได้ไปอันคนถามอยู่คือบ่ได้ไปรับสวัสดิ์
แม่เราเข้าใจหรือเปล่าว่ากูมาสวยหรือเปล่า
ค่ะแม่เราเอียงเจ้า
เออ แล้วเอี่ยมกู
เสบียงเสบียง
แล้วเบียร์แล้วนายเจ้าอะไร
ทำไมวัดบ่มาเคาะกูแล้วเลยมื้อนี้ บ่เจอกันลำเรื่องก็เจอกันมื้ออื่นพู้นล่ะกูว่า
เราบุรีรัมย์เราคนลาดเด้อบ่ไกลเด้
เออ โอ้
เจ้านอนจะใส่
นี่400 เมตร ใครอยู่นอนอยู่นี่400 เมตรคันแม่นนอนอยู่รอครึ่งทางนี่กูย่านแม่นบ๊ายบายอยู่ นอนอยู่ครึ่งทางนี่ย่านบ๊ายบายอยู่ ใช่ไปเบิ่งหน้าเวทีกันนั้นเป็นแนวใด ช่างว่างไหมวันนี้ช่างอะ อ๋อวันนี้เป็น <coughs> ทีมของสายันซาวด์นะครับ เครื่องเสียง เวทีก็ทันได้แล้วอยู่พี่น้อง ย้อนว่างานมันไกลเนาะ มื้ออื่นก็ไกลอีกเดะ มื้ออื่นนั่นไกลส่ำมื้อนี้ โอ๊ย ส่ำมื้อวานมามื้อนี้ มื้อนี้นั่นไกลส่ำมื้อวานไปหามื้อนี้ โอ๊ย จักว่าจั่งใดดอก มื้อวานมามื้อนี้นั่นไกลส่ำมื้อนี้ไปมื้ออื่น เออ ว่าจั่งซั้นล่ะ เห็นบ่ ไฟเฟยเขาเจ้าก็ทันได้ติดอยู่ มันไกล พรุ่งนี้ก็เกือบ 300 โลอีก 4 ชั่วโมงกว่าอีกนะครับ บัดนี้เราก็เผื่อเวลาจอดนั่น จอดเยี่ยว จอดเข้าห้องน้ำ จอดกินข้าวก็ เดินทางก็เกือบ 4-5 ชั่วโมงคือเก่า ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้น มันเลยช้าทีเนี้ย แล้วรถ ขนาดรถส่วนตัวเรายังช้า รถบัส รถเวทีมันก็จะช้าไปอีก เพราะว่าพอรถคันใหญ่มันก็ขับเคลื่อนช้าลงไปอีกนะครับ
น้องมีผัวแล้วนะคุณพี่
ตายแล้ว เอ้ย บ่ตายมื้อนี้ บ่ตายมื้อใด มื้อนี้แฮ่งฝุ่น มื้อนี้ขี้ฝุ่นหลายแฮงนะครับ <coughs> ขี้ฝุ่นหลายแฮง <coughs> โอ้
ว่าจะเดินดังมาแรงหนึ่งมาแรงนี่ พอได้ถือกระเป๋าให้เลย
<coughs> เอ้ย <coughs> โอ้ย ตาย ตาย เอา โอเค พี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ